ตอนนี้มีคำสั่งนะฮะสั่งให้คุณพิธานั้นหยุดปฏิบัติหน้าที่การเป็นสสมวลชนที่สนับสนุนคุณพิธานะครับตอนนี้ไปออกันอยู่ที่หน้าอาคารรัฐสภานะครับบางส่วนเนี่ยก็พยายามอยากจะเข้าไปข้างในทางฝั่งอีกขั้วหนึ่งเขามองเลยว่าอ้าวในเมื่อศาลท่านสั่งแล้วคุณพิธาจะอยู่ในสภานี้ไม่ได้ต้องออกแต่ในหลักความเป็นจริงอาจารย์บอกว่ามันก็ไม่ได้สักทีเดียวแบบนั้น
คือมันต้องสั่งมาที่ประธานรัฐสภา และประธานรัฐสภาก็สั่งอีกทีหนึ่งไง
ท่านสวกิติศักดิ์
ครับ
ท่านก็ลุกขึ้นมาแล้วท่านก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วท่านก็อ่านเลย
ขณะนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีผลบังคับแล้ว สั่งให้คุณพิธายุติปฏิบัติหน้าที่
ยังไงตรงอาจารย์มอง
เพราะเมื่อเช้าเนี่ยเถียงกันเรื่องญัตตินะฮะแต่สุดท้ายเนี่ยมันนำไปสู่การยุ
ยุติ
ติในเรื่องของการสั่งคุณพิธาหยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยในที่ประชุมก็พยายามที่จะยุติการเสนอชื่อคุณพิธาด้วยตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันกลายเป็นเกมทางการเมืองในเรื่องข้อบังคับแล้วก็เป็นเกมทางการเมืองในเรื่องของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะครับเราคงต้องดูกันต่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วในกระบวนการถ้าก้าวไกลจะไม่ได้เป็นรัฐบาลอะไรจะเกิดขึ้นทั้งในสภานอกสภาเพื่อไทยจะปรับสมการตรงนี้ขึ้นมาเป็นแกนนำได้ไหมแล้วจะเป็นแกนนำที่อยู่กับก้าวไกลไหมหรือว่าจะข้ามขั้วไปเลย อันนี้ก็คือโจทย์ใหญ่ๆที่รออยู่ข้างหน้า
อาจารย์มองเหมือนกันไหมฮะ
ญัตติเนี่ยมันอยู่ในข้อบังคับซึ่งระดับกฎหมายมันต่ำกว่าแม้กระทั่งพรบขณะที่การเสนอชื่อนายกเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดและมาตรา 5 ก็ชัดเจนนะครับรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศบทบัญญัติใดแห่งกฎหมายกฎหรือข้อบังคับใดจะขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญนั้นเป็นอันใช้บังคับไม่ได้
คือถกกันอยู่แต่เรื่องของว่าตกลงเนี่ยจะใช้ยติ41หรือเปล่า
คือผมตั้งคำถามว่าทำไมสวนะครับท่านถึง รู้สึกว่าโหวตไม่ได้อะก็ในเมื่อยังไงก็วันนี้ก็ขนาดพรรคก้าวไกลเองก็ประเมินว่า ได้อย่างมากเพิ่มขึ้นมาก็ไม่มากยังไงก็ไม่ถึงแค่ลุ้นว่าถ้าเกิดถึง360จะได้มีรอบ3ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ยก็พูดกันแล้วกับเพื่อไทยใช่ไหมครับว่าจะต้องปล่อยมือให้เพื่อไทยได้
จะดันเพื่อไทยขึ้นมาแทน
ให้มาเป็นแทนซึ่งคุณพิธาก็ประกาศไว้แล้วว่าพร้อมที่จะให้เพื่อไทยถ้าเขาไม่ได้
การโหวตนายกเนี่ยถือว่าเป็นยติหรือเปล่า
มันไม่ใช่อยู่แล้วมันคนละเรื่องกัน
คือต้องถูกไหมฮะต้องแยกกันถูกไหมฮะ
คือตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่มีความตั้งใจอยู่แล้วล่ะนะที่จะทำให้เป็นเรื่องของการเมืองในเรื่องข้อบังคับเพราะวันนี้เนี่ยเกมมันไม่ได้เป็นเรื่องญัตติหรอกเกมจริงๆเนี่ยมันคือเรื่องยุติอย่างที่บอกก็คือทำยังไงไม่ให้ชื่อคุณพิธาถูกเสนอ
หุ้นไอทีวีเนี่ยเหมือนกับเป็นหุ้นมรดกแต่ว่าหุ้นเนี่ยมาอยู่ในชื่อของคุณพิธา อันนี้คุณพิธาก็มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นผู้จัดการมรดกของหุ้นนี้อยู่เนี่ย
ครับ
อันนี้เข้าเหรอ
มี2ประเด็นที่พิจารณาหนึ่งคือเป็นสื่อมวลชนหรือไม่ท่านเคยวินิจฉัยมาแล้วครับว่าถ้าหากว่าบริษัทเนี่ยนะครับแม้จะมีวัตถุประสงค์ทำสื่อมวลชนแต่ถ้าหากไม่ได้ประกอบการจริงรายได้ก็ไม่มีเนี่ยไม่ถือเป็นสื่อมวลชน อีกประเด็นหนึ่งคือ 0.0035% ที่เป็นสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยถือว่าถือหุ้นหรือยังเพราะมันน้อยจนไม่สามารถจะสั่งการใดๆได้
ต่อไปอนาคตของคุณพิธาเนี่ยจะเป็นยังไง
สถานการณ์ในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ต้องรอดูว่ามันจะเกิดผึ้งแตกรังเหมือนกับสมัยอนาคตใหม่ไหมนะแล้วก็8พรรคยังจะจับมือกันไหมหรือว่าจะเกิดการปรับ สมการอะไรต่างๆในเรื่องของรัฐบาลที่ก้าวไกลเป็นแกนนำคุณพิธาเป็นนายกเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างตรงไปตรงมาว่าอาจจะยากแล้ว
แล้วมันจะมีทางไหนที่เพื่อไทยกับก้าวไกลจะจับมือกันโดยที่เพื่อไทยนั้นเป็นรัฐบาลแล้วมันมีโอกาสที่จะมีแบบไปด้วยกันได้มีไหมฮะ
เขาจับมือกันอยู่แล้ว
ไม่คือหมายความว่าถ้าเกิดเป็นเพื่อไทย
ประเด็นคือจะจับมือต่อหรือเปล่าผมเรียนว่าขึ้นอยู่กับเพื่อไทยก้าวไกลก็คุยกันว่าจะเดินหน้าหรือเปล่าถ้าหากว่าก้าวไกลเขาคิดว่าเอ๊ะถอยเลยดีกว่า ก็เป็นไปได้อันนี้แล้วแต่นะครับทีนี้พอมองยาวออกไปเนี่ยพอปล่อยมือให้เพื่อไทยเป็นแกนนำบ้างเนี่ยเพื่อไทยก็จะปล่อยมือก้าวไกลเลยไหม
ด้านหน้าของอาคารรัฐสภานะครับก็คือจุดพลุนะครับเป็นจุดพลุแฟร์นะฮะแล้วก็มีโปรยกระดาษให้สวเนี่ยลาออกนะครับ
คือต้องเข้าใจว่าเป็น reaction ปฏิกิริยาของประชาชนที่เกิดความรู้สึกผิดหวังเสียใจไม่พอใจ
ครับ
คือวันนี้เนี่ยน่าสนใจว่าม็อบมากขึ้นกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับที่แม้จะมีการโหวตแล้วคุณพิธาไม่ผ่านหรือก่อนหน้านั้นเนี่ยมีเรื่องของคำวินิจฉัยกกต.ที่ส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ ครับ ถ้าหากว่าเพื่อไทยกลับขึ้นมาจัดตั้งรัฐบาลต้องจับมือกับก้าวไกลอยู่เพราะว่าสองพรรคนี้อาจารย์บอกว่าเขาน่าจะต้องไปด้วยกัน
เขาจะเติ
เขาจะเติมกัน
มพรรคหนึ่ง
แต่ทีเนี้ยอ๋อแสดงว่าเพื่อไทยน่าจะต้องเติมหนึ่งพรรค
พรรค9 พรรค 10 คุณหมอชลน่านเคยพูดมาแล้ว
ว่า
ต้องเติม
อันนี้ถึงขั้นที่ว่าทางฝั่งของ
แต่ไม่ได้แปลว่าเติมทันทีนะ เขาต้องคุยกันไงว่าวันนี้โหวตหรือไม่เนี่ยอีกเรื่องนะแต่เรารู้แล้วว่ารอบต่อไปจะเป็นรอบเพื่อไทยแล้วน่าจะเป็นคุณเศรษฐา
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องคุยกันคือเรื่องของที่อาจารย์บอกนะฮะ
ข้อบังคับที่ 41 ห้ามเสนอยติซ้ำ
ข้อบังคับที่11 ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านอะไรยังไงนี่ผมไม่รู้แต่ที่แน่สวก็คงไม่เลือกอยู่ดีต่อให้ผ่านขึ้นมาโหวตได้
ใช่ครับ
อาจารย์ยืนยันนั่งยันนอนยันใช่ไหมว่าจริงๆแล้วการโหวตนายกเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นยติ
ทีนี้ผมเรียนว่างี้ฮะตอนนี้มันมีความบิด
บิดเบี้ยว
เบี้ยวไปเพราะมันกลายเป็นเสียงข้างน้อยเนี่ยเสียงดังเพราะเมื่อรวมกับสวแล้วกลายเป็นเสียงข้างมาก ปกติแล้วสภาพการแบบนี้ไม่เคยเกิดนะครับไปเอาข้อบังคับการประชุมมาใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญ
ไม่เคยเกิดนี่
คือเรื่องนี้ผมทั้งนั่งยันยืนยันนอนยันและตีลังกายันด้วยพี่หนุ่ม
นอนยัน ด้วยนะ
ด้วยเลย ความมั่นคง
ว่าการโหวตนายกนี่
ไม่ใช่เป็นเรื่องญัตติความมั่นคงหลักกฎหมายเป็นเรื่องที่สำคัญ
เอ้าแล้วอาจารย์พูดยังไปสวนกับสวนะ
เอาไม่เป็นไร
สวเขาบอกมาอาจารย์เมื่อกี้นะเขาบอกนะ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เขาก็มุมของเขาก็ว่าไปนะแต่สุดท้ายผมบอกว่าตีลังกายันก็ยังต้องตอบเหมือนเดิม
เหรอ เหมือนกับตอนนี้ก้าวไกลเหมือนปิดประตูในการจัดตั้งรัฐบาลเลย
ไม่ปิดผมย้ำอีกครั้งหนึ่ง เพื่อไทยจับมือก้าวไกลเนี่ยนะครับไม่มีใครเป็นรัฐบาลได้ครับ เพราะนี่คือ292เสียง
คือเสียงค่อนข้างมาก
มันคือฝ่ายค้านเสียงข้างมากซึ่งไม่มีทางเกิดซึ่งไม่เป็นไปไม่ได้ที่จะเกิดฝ่ายค้านเสียงข้างมาก
คือผมว่าเพื่อไทยเขาเก่าเกมนะคือมีพรรคอันดับหนึ่งคือก้าวไกลอันดับสองคือเพื่อไทยนอกนั้นเป็นพรรคที่ต่ำ10ที่นั่งเพราะนั้นเนี่ยทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยต้องอาศัยซึ่งกันและกันพรรคใดพรรคหนึ่งถอดปลั๊กเนี่ยรัฐบาลผสมชุดนี้จบเลยแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาอยู่มานานกว่า
อาจารย์
เขามี connection มีสายสัมพันธ์ทางการเมืองเขามีวิถีปฏิบัติทางการเมืองรู้จักผู้คนมากกว่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่เขาจะไปพูดคุยจับมือกับฝ่ายต่างๆมันเป็นไปได้ง่าย
อาจารย์คิดว่าจะมีการโหวตเกิดขึ้นไหมเนี่ยครับ
ผมว่าวันนี้2 step แรกเนี่ยต้องดูว่าโอกาสที่จะมีการโหวตว่าเรื่องเสนอนายกเนี่ยเป็นญัตติหรือไม่นะเสียงข้างมากคือสว250เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะโหวตว่าการเสนอนายกซ้ำไม่ได้เป็นไปได้สูง step ที่2เมื่อโหวตแล้วอาจจะมีการไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่ามตินี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
สุดท้ายแล้วยังไงต่อไปเนี่ยยัง
ผมว่าก่อนจะไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งสำคัญคือที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยต้องลงมติในข้อบังคับ151เนี่ยที่เป็นการวางบรรทัดฐานที่ถูกต้องนะ
ครับ
เพราะวันนี้กลายเป็นกระบวนการที่มีการเอาเรื่องของการตีความญัตติเนี่ยมาทำให้มันกลายเป็นการเมืองเพราะฉะนั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่สมาชิกสภาต้องทำไงไม่ให้ระบบรัฐสภามันบิดเบี้ยวไปมากกว่านี้มันตรงกับสิ่งที่ผมเคยพูดกับพี่หนุ่มเลยว่าการเมืองนอกสภาก้าวหน้าแต่การเมืองในสภาล้าหลัง แล้วเสียงข้างมากถูกทำให้กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจน้อยแต่เสียงข้างน้อยคือคนที่มีอำนาจมาก